วันนี้เราจะมาพูดถึงดีไซน์ของตัวของคาเมนไรเดอร์กาบุทั้ง 3 ร่าง
ครับ
ลองดูซิว่าทั้ง 3 ร่างของกาบุนั้นจะมีร่างไหนที่น่าสนใจบ้าง
เออ ครับผม
นะครับกาบุต้องเกริ่นก่อนเลยว่ากาบุนั้นเป็นไรเดอร์ตัวใหม่ล่าสุดที่ฉายอยู่ณปัจจุบันที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับผม
นะครับส่วนดีไซน์ร่างแรกคาเมนไรเดอร์ป๊อปปิ้งกัมมี่
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยร่างเริ่มต้นของกาบุเลยเป็นร่าง standard ซึ่งร่างนี้เนี่ยก็จะออกแนวคล้ายๆกับมีสีม่วง
ใช่ ใช่
ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ดวงตาในสีเหลือง
ครับผม
ซึ่งเอาง่ายคือแบบคล้ายๆกับมีการไล่เฉดสีลงมามันเป็นเพราะอะไรครับคุณแจนฮะ
เออ มันเป็นเพราะให้สอดคล้องกับเยลลี่ไงคุณมอสนะ
เออ
ร่างนี้เป็นออกแบบมาจากเยลลี่
เออ
เพราะว่าเยลลี่เนี่ยในห่อหนึ่งอ่ะมันมีหลายสีหลายรสชาติไงเออเขาก็ได้ให้ไล่แบบนี้แล้วก็สีออกมาเห็นนะจะเป็นเหมือนสีเจลเจลใสๆอ่ะให้มันเหมือนกับเยลลี่มากที่สุด
เออ ความสามารถของร่างนี้เนี่ยก็คือสามารถเปลี่ยนเกาะได้สมมติว่าเกาะแตกเนี่ย
ยังไงฮะ
เกาะแตกเกาะใช้ไม่ได้สามารถงอกเกาะใหม่ขึ้นมาได้
อ่า ใช่ครับผม
ไม่ใช่แบบพี่ตัวขาดแล้วงอกใหม่แล้วไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือแค่เกาะแตกสามารถงอกใหม่ได้
เพราะว่าเกาะของร่างนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นต่อสู้แล้วก็เกาะอาจจะแตกอาจจะหายไปได้แต่ว่ามันสามารถเติมได้เรื่อย
ความโดดเด่นก็คือตัวของไอเทมเสริม
ๆโอ้ยังไงครับ
ของเขาเนี่ยก็คือตัวของอะไรนะเป็นเยลลี่คล้ายๆกับเท้าช้างเป็นท่าไม้ตายไรเดอร์คิก
ครับ ใช่ครับผม
ก็จะงอกคล้ายๆกับเท้าที่ใหญ่มือมา
ก็เป็นเยลลี่อีกรสชาติหนึ่งแล้วกัน
เยลลี่อีกรสชาติหนึ่ง
ครับผม
คล้ายๆกับรสชาติโครา <laughs> ซ่าๆ
อ่า จำไม่ได้ไม่รู้
จำไม่ได้อันนี้เดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วกัน
อ่า
ว่าเป็นเยลลี่อะไรเดี๋ยวจะเขียนสคริปต์ไว้ข้างล่าง
ครับผม อ่าครับ
นะครับตัวต่อมานี่ไรเดอร์คิกไปแล้วก็ต้องมีไรเดอร์พัน
ครับผม อ่าครับผม
ไรเดอร์พันนี่มาเลยนี่ไงไรเดอร์พันเขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับโซดา
อ่าเออ ใช่ครับ
โซดายังไง
โซดาซ่าไงขนมอาจจะเป็นเกี่ยวกับโซดาซ่า
เอาง่ายๆคือว่าโซดาด้วยความซ่าของมันเนี่ยมันอาจทำให้มือของกาบูเนี่ย
เออยัง อืม
พองได้เหมือนกันพองกลายเป็นหมัดใหญ่แล้วก็ไรเดอร์พันใส่ปีศาจปีศาจตาย
ครับ เออ เอา ใช่ฮะ
ก็คิดแนวนี้ไป
แล้ว พอใส่อันนี้เนี่ยมันมีความสู้ซ่าด้วย
สู้ซ่าไง
ฟองฟอดเต็มเลยเห็นไหม
สู้ซ่าปาตาก้าปาตากี้
ซูซูซี่ซี่ไป <laughs> กีฬาสี
ผมคิดว่าเฮ้ยมันร้องแบบนี้ทุกโรงเรียนเลยเหรอวะ
ใช่
มันไปเอามาจากไหน
เออแต่ว่าคนคิดเพลงกีฬาสีแม่งเก่งมากเลยนะ
ทำไมฮะ
แม่งให้ทุกคนร้องได้ทั่วประเทศอ่ะ
คล้ายๆไก่เมาคีล่าสัตว์อะ
เออ
ตัวต่อมาก็คือตัวของคาเมนไรเดอร์กาบุซาคุซาคุชิบหาย
ชิปเฉย
ชิปนะครับร่างนี้ว่าไงฮะ
ร่างนี้ก็เป็นร่างเกี่ยวกับมันฝรั่งไงคุณมอสมันมีคำว่าชิปอยู่เห็นไหม
เออ
ร่างนี้เนี่ยเหมือนกับตอนแรกๆแหละพระเอกไปกินมันฝรั่งเข้าไป
เออ เออ
และทีนี้ก็งอกโกชิโซมันฝรั่งออกมา
ว่าง่ายคือพระเอกเนี่ยไปกินอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าอร่อยนะพระเอกก็จะประมวลผลในท้อง
เออ ครับผม
แล้วก็จะออกมาเป็นไอเทม
ใช่ครับ
ซึ่งไอเทมเนี่ยก็คือเอามาแปลงร่างจุดเด่นของร่างนี้คือสีเหลืองเหมือนมันฝรั่งเพราะมันฝรั่งเป็นสีเหลืองนะ
เออ ครับ แน่นอน
แล้วดวงตาเนี่ยผมไม่รู้ว่าสีเหลืองผสมกับตั๊กแตนหรือเปล่า
ทำไม
หน้าตาเหมือนตั๊กแตนเลยแล้วมีเขาด้วยนะเขาสองเขา
เออเออใช่ใช่
ใช่ครับมันเหมือนตั๊กแตนมากเลย แล้วยิ่งดาบเนี่ยทำให้ผมเนี่ยนึกถึงไก่มุ
ทำไมอะฮะ
เพราะว่าทั้งชุดเกราะ
เออครับ
ที่มีการเอามันฝรั่งมาทับกัน
อ่าใช่
และเกราะเนี่ยก็มาเอามันฝรั่งมาทับไป
ครับ
มันเหมือนเกราะคล้ายๆกับไก่มุ
เออเนาะ
นะครับแล้วก็มีดาบด้วยโอ้กินไอคล้ายเลยแล้วหน้าตาเนี่ยก็อาจจะมีความคล้ายอยู่บ้าง
ครับ อ่า
นะครับคล้ายๆกับนักรบซามูไรสมัยก่อน
เออใช่ใช่
นะครับเรื่องดาบเนี่ยมันมีจุดอ่อนยังไงคุณแจ๊คนะ
เรื่องดัดจุดอ่อนก็คือมันแตกง่ายแค่นั้นแหละถ้าเกิดแบบว่าเอามาป้องกันศัตรูอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ฟันแบบถูกวิธีเนี่ยมันก็จะแตกเลยใช่
มันแตกเลยเหรอ มันต้องฟันเร็วที่สุดถ้าเกิดว่าฟันช้าเนี่ยไม่ได้นะ
ไม่ได้
ถ้าเกิดฟันช้าเนี่ยแตกแต่ว่ามันสามารถงอกใหม่ได้ต้องฟันเร็วที่สุดซึ่งร่างนี้เนี่ยน่าจะเก่งในเรื่องความเร็วความเร็วมันสูงมากเลยเพราะความเร็วในการวิ่ง100
อ่า อ่าใช่ ใช่ เออครับ
เมตรใน 8.0 วินาทีก
โอ้โหครับ
็ถือว่าเร็วพอสมควร
โอ้ใช่หรือเปล่าผมคิดไปเองหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามันอาจจะมีร่างใหม่ที่เร็วกว่านี้
อ่า อ๋อนะฮะ
ว่ากันไปตามอนาคตละกัน
ครับผม
นะครับตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือตัวของฟูวะเมโล
โอ้โหครับผมอ่า
นะครับซึ่งร่างนี้เนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากผมนึกว่าเอาสีขาวนี่มาแปะคล้ายๆกับมิชลินหรือเปล่าผมไม่ทราบจริงนะ
ดูดิแม่งโคตรคล้ายเลยดูดิเห็นไหม
แป้งอะแป้งขาวๆว่าแปะแปะแปะเงี้ย
เออครับผม
ก็ยังว่าเลยเป็นมาร์ชเมลโล่
ใช่ครับผม
ที่เป็นสีขาวๆเคยกินไหม
เคยกินอยู่ฮะ
มาร์ชเมลโล่ในข้างในจะเป็นช็อกโกแลต
คือผมเคยกินหมดเลยมาร์คเมโล่ปกติแล้วก็มาร์คเมโล่ที่สอดไส้
สอดไส้แต่เมื่อก่อนคุณแจ๊คเนี่ยเอามาร์ชเมลโล่เนี่ยมาแปะแปะหน้าเป็นแป้ง
อืม อ่าใช่ครับผมไม่รู้ว่าทาทำไม
<laughs> ทาไหมเนี่ย
ทาอยู่สิ
<laughs> ไอ้นี่ไม่ทำหมดเลยผมก็เคยทำ
อ่าครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบเอามาร์ชเมลโล่แบบปกติเนี่ยที่เป็นก้อนๆแบบเนี้ยเอามาย่าง
<laughs> ออกมาย่าง
เอามาย่างแล้วก็กินเออนะหรือว่ากินเปล่าๆนี่ก็ได้
อ๋อ ซึ่งทำให้ร่างนี้เนี่ยมีทั้งความแข็งแกร่ง
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็สามารถขยายร่างได้
โอ้โห
ซึ่งไอ้ท่าไม้ตายเขาเนี่ยโอ้โหดูแบบยิ่งใหญ่อลังการมากคืองอกมัดเมโลมาเต็มเลย
เออครับผม
ก็มาทับปีศาจ
ใช่ฮะ
ซึ่งร่างนี้เนี่ยจะโดดเด่นทางด้านของพละกำลัง
อ่าครับ
ถ้าเกิดดูจากทรงนะเพราะว่ารูปร่างของพี่แกเนี่ยเอาจริงนะคล้ายๆกับมีซิกแพคมาแปะแปะแปะ3ชั้น
ใช่ครับ โอ้โห เออ
เป็นซิกแพคจริงๆคุณแจ๊คสังเกตไหม1 2 3 4 5 6เอา6แพ็ค
เออครับอ่า อ่าอ่าได้แล้วอ่าแล้วครับผม
ซิกแพคจริงๆ นะครับแต่ว่าเขาลืมนม
เออใช่ ร่างนี้ไม่มีนม
ไม่ <laughs> มีนมหรือว่าไอ้ข้างบนตรงเนี้ยไอ้ตรงไหปลาร้าไม่นม
เออ โอ้โหเรียกเป็นหนอกดีกว่า เออ
<laughs> แล้วก็ไอ้เนี่ยไหล่อย่างเงี้ยแล้วก็แขนที่ดูใหญ่อะไรเงี้ย
แขนบวมเลยนะ
แขนบวมด้วยแล้วดวงตาสีเหลืองเงี้ยเอาจริงมาดูน่ารัก
อ่าครับ ใช่ใช่
ดูน่ารักไง
น่ารักครับเพราะว่า
แต่พละกำลังเขาเยอะมากนะ
จริงเพราะว่ามันสามารถโจมตีศัตรูอันหนักหน่วงได้ดูดซับแรงกระแทกได้โอ้โหขยายร่างส่วนใหญ่ๆแล้วก็ต่อยปุ้งปังปังได้
แต่ผมงงเหมือนกันว่าทำไมน่ารักขนาดนี้มันปล่อยให้ตุงได้ไงวะ
อ่าเขาอาจจะมีอารมณ์
<laughs>
เพราะตอนแปลงร่างนี่ไปเจอไอ้ปีศาจสองพี่น้องด้วยเป็นผู้หญิงไง
มันยั่วด้วย
ไออาจจะยั่ว
มันยั่วมันเย้ามันยั่วเราเราย้อนกลับมา
เออ ครับ
ก่อนที่เจ้าพระเอกจะได้ร่างนี้เนี่ยเขากินมัดเมโล่มา
ใช่ไง
แล้วเขาชอบ
เออ
พอเขาชอบเสร็จท้องมันประมวลผล
เออ
แล้วก็ออกมาทางขี้
มันออกมาทางเข็มขัด
อ๋อออกมาเข็มขัดแล้วก็ยัดเข็มขัดต่อ
มันออกแล้วมันมามันก็มีชีวิตไปเรื่อยๆแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันอยากให้พระเอกใช้งานเดี๋ยวมันก็มาหา
อ๋อคือมันออกไปแล้วก็กลับมาให้พระเอกใช้งานได้
ใช่ครับผม
อ่ะผมจะให้คุณแจ๊ดเลือกแล้วกัน
ครับ
ระหว่าง3ร่างนี้คุณแจ๊ดชอบร่างไหนมากที่สุดครับคุณแจ๊ดฮะ
ผมเลือกไม่ยากนะสำหรับผมนะ
ทำไมฮะ
ผมเลือกร่างแรกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมชินแล้ว
เฮ้ยมันเด็กน้อยไป
เอ้ามึงคิดว่าเด็กน้อยก็เรื่องของมึงแต่ผมดูแล้วว่า
มันทำให้ปากแหลมเกินไปเนี่ยปากไอ้สีม่วงมันทู่ไป
เฮ้ยมันก็ปกติ
เดอะโมกหรือเปล่า
เดอะโมกอะไรของมึงฮะ
spoil
อ๋อนะฮะเขายังไม่รู้เรื่องเลยผมดูที่ดีไซน์และสีสันแล้วกันโอเคละถึงแม้จะรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันอาจจะดูง่ายไปหน่อยดูแปลกๆไปหน่อยแต่ว่าสีสันแล้วก็เข้ากับธีมเนี่ยผมยกให้เลยเพราะว่ามันเป็นเยลลี่เพราะแล้วเกาะเนี่ยเห็นนะมันเป็นแบบเยลลี่ใสๆอย่างเงี้ยเกาะมันดูใสๆอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเป็นเยลลี่จริงๆแล้วก็สีสันอย่างเงี้ยมันตรงกับธีมที่มันเป็นเยลลี่ไงแล้วก็สีสันสดใสให้เข้ากับเยลลี่ผมก็เลยชอบร่างนี้
มึงบรรยายเยอะเกินไปเอาจริงบรรยายเยอะไปชอบพอ
เอ้ามึงถามกูอ่ะ
ถามต่อไป
อ๋อโอเคแล้วคุณมอสอ่ะชอบร่างไหน
ผมบอกเลยว่าผมไม่ก๊อปคุณแจ๊ดแน่นอน 100%
อย่าให้เหมือนกูแล้วกัน
ผมบอกเลยว่าผมชอบร่างนี้มากซาคุซาคุชิป
เออหู
เพราะร่างนี้เนี่ยกลิ่นไอคล้ายไก่มูอย่างที่ผมบอกอยู่แล้วแล้วร่างนี้เนี่ยมันดูไม่เด็กน้อย
โอ้ทำไมฮะ อ๋อ
ร่างที่คุณแจ๊ดเลือกมันเด็กน้อยเกินไป
ครับ
ร่างนี้ออกแนวจริงจังหน่อยมีชุดเกราะอยู่ดวงตาเนี่ยเหมือนไรเดอร์ทั่วไป
ยังไง อ๋อนะฮะ
สีไม่ฉูดฉาดตาจนเกินไปเอาสีเรียบๆแบบนี้ก็โอเคแล้วแล้วก็มีดาบด้วยซึ่งดาบเนี่ยทำได้โอเคเลยอันนี้ผมชอบมาก
ดาบไม่ดูเป็นการ์ตูนเลยเหรอดาบเนี่ยดูเหมือนทู่ๆเนี่ย
อย่างนี้อย่างน้อยก็ดีกว่าทั้ง3ร่างที่โผล่มาละ
อ๋อมึงเคมนะมึงเคมนะ
เอาแล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนกันไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบร่างไหนเนี่ยอย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปได้อีกเช่นเคยนะครับว่าพี่ครับผมชอบร่างนี้มากชอบร่างนั้นมากร่างนี้ทุเรศจังเลยเม้นต์มาใต้คลิปได้เช่นเคยนะครับเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ดำเนินไปแค่4ตอน
ครับผม อ่า เออ เออ ใช่ครับ ใช่ตอนที่เราอัดอยู่นะนะฮะ
ครับ
ประมาณเท่านี้แล้วกัน
ครับ
กับเรื่องราวของกาบูที่เราเอามาวิพากษ์วิจารณ์กัน
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นการขายเสื้อแล้วตอนนี้
อ๋อขายเสื้ออ่ะมา
อ่ะไปไปไป
อ๋อดิ เสื้อโฟฟันนะฮะโฟฟันนะครับอันนี้นะครับโลโก้แท้
แล้วก็
สีขาวจั๊วสะอาดผมจับมาหลายรอบผมจับมานับครั้งไม่ถ้วน
ใช่ครับ
สียังไม่เลอะ
โอ้โห
สียังไม่ลอก
โอ้โห
นะครับใครที่บอกว่าสีลอก
อืม
ผมจะตบปากให้
ใช่ฮะ
นะครับอันนี้นะฮะหนังแมวนะครับตัวละ300 บาทส่งฟรีนะครับส่วนหนังหมีเนี่ย
อืม
limited เนี่ย400 บาทส่งฟรีจากราคาเดิมทั้งคู่นะ
เออ ครับผม
12,000
โอ้โห มันวัสดุอะไรวะฮะใครเป็นคนออกแบบนั่นเลยอ่ะ
มันนะ มันเนื้อผ้าดี
อ๋อ
เนื้อไปถักผ้าที่ภูเขาไฟนะใกล้ๆปล่องภูเขาไฟนะไปถักแถวนั้นนะ
โอ้โห อ๋อเป็นฆ่าตัวตายหรือเปล่า
เขาถักเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันกลมกลืนกับเสื้อ
เออ อ๋อครับผม
นะครับเขาเรียกว่าเสื้อภูเขาไฟ
เออ อันนี้ผมเริ่มจะเชื่อจริงๆแล้วที่เม้นบอกว่าคุณมอสมั่วแล้วก็พูดไปเรื่อย เออผมเชื่อจริงวันนี้แหละ
เอ้าอยากติดตามข่าวสารว่าไงฮะ
ก็ติดตามข่าวสารก็ในแฟนเพจนะ
แฟนเพจนะครับติดตามข่าวสารได้หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากสมัครสมาชิกเราเนี่ย
ครับผม
ไปที่อะไร
ไปที่ Movie Doc 50 บาทต่อเดือนเท่านั้นคุณก็จะได้คุยกับพวกเราใน Discord นะฮะซึ่ง Discord อันนี้เนี่ยมีแต่คนดีๆทั้งนั้นมาให้คำปรึกษาคุณ และคุณก็ได้ฟังเรื่องราวที่อันน่าเหลือเชื่อ ต่างๆนาที่คุณอาจจะไม่เคยฟังไม่เคยเห็น คุณได้ฟังแน่นอน
ใช่เปล่า
จริง
โอ้พูดไปเรื่อยแล้วพี่
เฮ้ยผมไม่ได้พูดไปเรื่อยละ
ไป
มีแต่มึงอะไร ก็เลยว่าอยู่ๆคุณมอสก็หายหนีออกไปนะ น้องรักเขาอุตส่าห์ตั้งตารอมาคุยกับคุณมอส
โอ้โหเขามาสายอ่ะผมปล่อยเขามาเร็วๆผมไม่ได้คิวงานเยอะผมต้องรันคิวงานเรื่อยๆจบจากนั้นแล้วผมต้องไปชักว่าว1 ชั่วโมง
เฮ้ย1 ชั่วโมงนี่ทำไมมึงชักนานจังวะ
เรื่องหนังอยู่
เรื่องหนัง59 นาทีชักจริง1 นาที
โอเค
วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ ไป เอาเราเงียบแล้ว ไป
พูดให้ได้ตลอดไอ้ไป
ก็คนมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ มึงล้อเลียนทุกได้ทุกคนละคุณแจ๊ดอ่ะ
ผมไม่ได้ล้อเลียนมึงอะพูดไม่หยุดเลย
<laughs>